ทุกคนสวัสดี ผู้คนออกมา กำลังจะเผยโฉมออกมาให้เราดูกันนะคะ สวยมากสวยมาก ตอนนี้เราก็อยู่กลางถนนนะคะทุกคน นกกำลังออกรัง นกกำลังออกรัง โผล่ออกมา กำลังจะเผยโฉมออกมาให้เราดูกันนะคะ ผู้คน ตอนนี้เราก็อยู่กลางถนนนะคะทุกคน บรรยากาศยามเช้านะคะ บรรยากาศยามเช้า ผู้คน ผู้คน ผู้คนบินออกจากรังนะคะทุกคน คนก็กำลังจะออกบ้านมาทำงานหากินกันนะคะทุกคน นกกำลังออกรัง สวยค่ะ ตะวันสีทองกำลังจะขึ้นออกนะคะ คนก็กำลังจะออกบ้านมาทำงานหากินกันนะคะทุกคน แสงตะวันนะคะ แสงตะวันสวยงามมาก กำลังจะบินออกจากรังนะคะทุกคน สวยมากสวยมาก ตะวันกำลังจะออกแสงนะคะกำลังจะส่งแสงนะคะ ทุกคนสวยไหมสวยไหม ทุกคนสวัสดี แสงตะวันนะคะ แสงตะวันสวยงามมาก กำลังจะ นกกำลังออกรัง สวยมากสวยมาก นกกำลังออกรัง ตะวันกำลังจะโผล่นะทุกคน แสงตะวันนะคะ แสงตะวันสวยงามมาก กำลังจะ ทุกคนสวัสดี ตะวันกำลังจะโผล่นะทุกคน นกกำลังออกรัง ตะวันกำลังจะโผล่นะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กลางถนนนะคะทุกคน ตะวันกำลังจะโผล่นะทุกคน ผู้คนบินออกจากรังนะคะทุกคน ตะวันกำลังจะออกแสงนะคะกำลังจะส่งแสงนะคะ ทุกคนสวยไหมสวยไหม ตะวันกำลังจะออกแสงนะคะกำลังจะส่งแสงนะคะ ทุกคนสวยไหมสวยไหม คนก็กำลังจะออกบ้านมาทำงานหากินกันนะคะทุกคน นกน้อยกำลังค่ะ เอาความสวยมาฝากอีกแล้วนะคะทุกคน สวยๆค่ะ ผู้คน นกน้อยกำลัง ผู้คน สวยมากสวยมาก ตอนนี้เราก็อยู่กลางถนนนะคะทุกคน สวยมากสวยมาก บรรยากาศยามเช้านะคะ บรรยากาศยามเช้า ทุกคนสวัสดี คนก็กำลังจะออกบ้านมาทำงานหากินกันนะคะทุกคน นกน้อยกำลังค่ะ